ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้วด้วยค่ะ บ้านเราใช้ที่นอนที่อยู่มุมซ้ายมือตรงนี้เลยค่ะ ตะกร้าเหลืองๆลองกดดูก่อนได้ค่ะ นี่บ้านเราก็ใช้มาเป็นปีแล้วนะคะ ที่สำคัญสามารถสลักชื่อได้ด้วยค่ะ และจะบอกว่านอนฟินแค่ไหนก็ให้คลิปเป็นพยานนะคะ อันนี้ก็คือดูดจากคลิปที่เราไลฟ์สดมานั่นเองค่ะ แม่ก็นั่งไลฟ์ไปเถอะ ลูกก็ฟินกับที่นอนนะคะ บ้านไหนที่กำลังหาที่นอนคลายร้อนให้เด็กๆก็ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ใหญ่กว้างขวาง นอนได้สบาย เป็นโซฟาคลายร้อนนะคะ ที่เหมาะกับกระต่าย พี่แมว พี่หมา หรือว่าแกสบี้ แพรรี่ด็อกอย่างเรานะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ บ้านเราไม่ต้องใช้อะไรรองด้านล่างให้อากาศเย็นเลยนะคะ เพราะกระเบื้องมีความเย็นค่ะ ตากลมก็จะช่วยให้น้องผ่อนคลายขึ้นมากกว่าที่จะอยู่ในบ้านอับๆนั่นเอง ใกล้หน้าร้อนแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพน้องกันด้วยนะคะ